เปิดตัวครบครอบครัว
เป็นแบบ ยกครอบครัวเลยจริง
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลนะครับที่ชวนมาร่วม งานเซ็นทรัล Children Day นะครับผมก็
ค่ะ
คือจริงๆอะตอนแรกอะเขาบอกว่าก็พาลูกชายมา
เออแต่พอดีวันนี้เป็นวันเด็กไงแล้วก็เป็นวันครบรอบแต่งงานก็เลยคิดว่าเอาลูกสาวมาด้วยเพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อ
ใช่ก็เลย ใช่
ๆอ๋อมันก็เลยเป็นเหตุผลนี้
ก็เลยคิดว่า ใช่ก็ว่าจะเลี้ยง
แต่เมื่อกี้ดูสีหน้าพี่บีมดูกังวลมาก
กังวลมาก
เห็น
บน
คือช่วง
ชัด
เวที
นี้แบบ
เลยว่า ยังไงดี
มันลำบากใช่ไหมครับพี่บนนั้นน่ะ
<laughs> แต่ก็ทุกสายตาจับจ้องนะแล้วลูกเราก็เอามืออยู่ที่หูอย่างเงี้ย
จริงๆมีคุยกันยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้แฝดพี่เขาก็ทำได้ดีแต่วันนี้ก็รู้สึกว่า
เออ
เสียงดังไปหน่อย
ออยคิดว่าวันนี้อาจจะแบบ อากาศร้อนด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาก็อยากจะแบบบ่นอยากจะถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็จริงๆก่อนมาคุยกันแล้วคุยกันตั้งแต่เมื่อวานเขาก็บอกเขาอยากมาเราจะต้องทำอะไรบ้างออยก็จะ
อ๋อคนเยอะครับคนเยอะ
brief เขาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากมาไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากมารู้เขาต้องเดินต้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาก็ยังแบบคึกคักอยู่เลยแต่พอเข้าจริงก็คือโอ้โห
เออ
เออแต่ก็ปกติสำหรับคือเด็กมัน uncontrol อยู่แล้วอะค่ะ
คือแบบ ใช่จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมคือแบบ
สีหน้าพี่บีมดูกังวลมากเลยว่า
ตลอดเวลาเลยแบบปกติพี่บีมจะอะไรดิ
เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเอ้ยคนจะแบบว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยกับการที่แบบว่าเขา
เกรงใจ
เกรงมันเกรงใจทุกคนนะงานแบบว่าคนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีเด็กเดินแบบโอ้โห
เราเกรงใจ
แล้วลูกเราจะยังไง
รู้ลูกเธอจะยังไงแต่ว่าอยู่
ใช่ทำไมเด็กคนอื่นเก่งจังอย่างเงี้ย
ใช่ อยู่หลังเวทีเขาก็ยืนแอบมองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะครับพีพีอ่ะ
เออ แต่ว่าลูกสาว
สาวก็เหมือนช่วยชีวิต
ก็ดูเหมือนว่าเป็นงานได้เลยรู้สึกว่าสามารถรับหน้าภาระแทนพี่ได้
ผมว่าลูกสาวน่าจะยังนิ่งยังไม่รู้เรื่องมากกว่า
ยังไม่รู้เรื่องใช่ก็แต่ก็ไม่ร้องไห้นะเออไม่ตื่นคนอะไรเงี้ยก็ช่วยแม่ได้เยอะ
เอาไว้ร้องไห้ <laughs>
อย่างนี้พี่ออยพอมาเจอสถานการณ์แบบเมื่อกี้
ค่ะ
ลูกไม่ค่อยให้ความร่วมมือนิดนึงตรงนี้เรามีวิธีแก้ยังไงบ้าง
อืมเราก็ต้องเอาแบบก็พูดกับเขาแหละแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องให้เขาพัก เออก็ไม่คงไม่ได้บังคับอย่างเงี้ยน้องพีอย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะไม่ไหวก็ไปข้างหลังพอโอเคก็กลับมาอะไรเงี้ยแต่ก็จะแบบ ปล่อยให้เขาแบบเขาเรียกอะไรล่ะ จัดการกับอารมณ์ตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แสดงอันนี้เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหตุการณ์สิอาการที่แบบว่าไม่ชอบเสียงดังเพิ่งมาเกิดใช่ไหม
ว่า
เพิ่งวันนี้เลยค่ะ
อ้าว
เพิ่งเมื่อกี้
เพิ่งเป็นวันนี้
พ่อถึงได้ร้องเพลงเบา
<laughs> เอาเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรเทคนิคการเอาตัวรอดของเขาอะในข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยในการที่เขาอยากจะไม่ทำอันนี้ไม่ทำอันนั้นเขาก็จะมีเหตุผลของเขา
ๆก็คือมีความเป็นตัวเองสูง
มีใช่เริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้นเราไปบังคับอะไรเขายากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็คือบังคับอะไรไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนี้การสื่อสารกับเขาต้องยังไงบ้างครับเพื่อที่จะ
ก็ต้องพูดเหตุผลค่ะต้องพูดแบบดีๆเอาเหตุผลเยอะๆเลยถึงแม้เขาจะ เหตุผลมันอาจจะดูฟังยากมันอาจจะเป็นเหตุผลที่เหมือนผู้ใหญ่คุยกันน่ะแต่ว่าเราก็จะคุยแบบนั้นเพื่อแบบให้เขาคุ้นชินเพราะว่าในวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองหรือว่าเขามันอาจจะแบบอยู่ในสมองเขาอยู่ตรงส่วนไหนสักส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็อาจจะแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือพูดย้ำๆพูดไปเรื่อย
พูดย้ำๆ พูดเป็นพูดทุกวันน่ะถ้ามันมีเรื่องซ้ำๆก็จะพูดซ้ำๆเขาถึงบอกว่าแม่ขี้บ่นไง
อ่า
ไม่บ่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
และใครและใครสองคนนี้ที่รู้สึกว่าฟังง่ายกว่าเข้าใจแล้วก็โอเคปฏิบัติตาม
แล้วพี่ออยกับพี่บี
จริงๆก็
ตอนนี้จะเป็นพี่ธีเนาะก่อนหน้านี้จะเป็นน้องพีคือก็จะสลับกัน
สลับกันแหละครับสลับกันมันเป็นบางวันวันนี้อาจจะจั่วได้น้องพีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs>
แต่ว่าปกติ
เวลาทำอะไรแบบนี้คู่เราแบบมีข้อแลกเปลี่ยนหรือว่ามีข้อต่อรองอะไรอย่างงี้ไหมครับแบบว่ามีของให้น้องอะไรอย่างงี้ไหมเออมียื่นข้อเสนอไหมอะไรเงี้ย
ยื่นข้อเสนอหรือว่า
แทบไม่มีอะครับจริงๆแทบไม่มีเพราะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ว่าเราก็ไม่คิดว่าแบบเขาทำสิ่งนี้เพื่อเขาจะได้อันนี้อะไรเงี้ยเราไม่เคยบอกอย่างนั้นว่าแบบ
แต่ว่าเวลาเขามาเขาจะได้ของเล่นจากพี่ๆที่มาเจออยู่แล้วไงออยก็จะบอกว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จนะเดี๋ยวเอาของขวัญมีคนเอามาให้เนี่ยแต่ว่าต้องทำงานก่อนแต่เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละถึงทำไม่ทำเขาก็จะได้ไง
ว่า
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่ะ
เขาก็จะได้
อันนี้คือไงทำการแสดงหรือว่า
การแสดง
แต่ลูกเราก็เก่งนะแสดง
<laughs> แสดงเสมือนเหรอ
แสดงเสมือน
เออ
<laughs>
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกคือค่อนข้างกังวลแล้ว
เป็นการแสดงเหมือนกันแสดงเสมือนเลย
อ๋อ ก็กังวลแสดงว่ากังวล
<laughs> แสดงว่ากังวลอยู่
อ๋อแสดงว่าการที่แม่บ่นก็คือการแสดงหรือว่าเรื่องจริง
อ๋อ
น่าจะเรื่องจริงมากกว่า
<laughs> ช็อต feel มาก
แต่เหมือนพี่บีมเคยพูดไว้ใช่ไหมครับว่าเหมือนแบบจะรับงานแต่ละครั้งไม่อยากให้คาดหวังเพราะอาจจะ control ไม่ได้
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว คือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเป็นกับเด็กนะผมก็ไม่ได้แบบว่าจะสามารถแบบว่า ควบคุมเขาได้อยู่แบบให้เขาแบบเล่นได้แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยจริงๆอย่างวันเนี้ยที่ติดต่อมาคือทางเซ็นทรัลก็บอกว่าอยากให้เขาเดินแบบแบบเดินเดินกันสองคนจูงมือกันสองคน
อืม จริงๆเขาเคยเดินแล้วนะใช่ไหมคราวที่แล้วอ่ะก็เอ้ยทำได้นี่อะไรอย่างงี้
เออ เออ
อ่ะรับงานมาอ่ะไม่ทำยังไง
อา <chuckles>
ลูกฉัน
เต้นด้วย
ใช
ใ
เออ
่
แย่งไมค์พ่อเลยแต่วันนี้ไม่
ช่ๆ
ใช่
เนาะ
วันนี้ก็
ทำไมล่ะเห็นไหมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเราคาดเดาไม่ได้อ่ะ
จริงๆเรากดดันมาหลายคนคาดหวังกับว่าพอถ้าน้องพีน้องพีมาทุกคนต้องรู้สึกว่าความน่ารักอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ได้เป็นตามโจทย์
เออ
100% อย่างเงี้ยมันกดดันพ่อแม่
บางวันลูกเราควบคุมยากเลย
ก็กดดันนะคะ เราก็รู้ว่า อาจจะเป็นแบบทั้งผู้จัดงานทั้งแบบแฟนคลับที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่าในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้อะบางทีมันก็อาจจะต้องแบบต้องปล่อยตามธรรมชาติแต่ก็พยายามควบคุมให้มันดีที่สุดณตรงนั้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเมื่อกี้อย่างมีมปิดหูนี่ต้องเป็นมีมแน่นอน ว่ามีท่าใหม่ออกมาแล้วเราดีใจมากหลายคนมองเราแบบ
นะครับมันจะเป็นมีมมันจะเป็นมีมที่ดีใช่ไหม
เพราะหลายคนมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักมันไม่ได้ดูสึกว่า contrast หรือว่าดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเราดีใจมากกับคนที่มองในแง่บวกตลอด
อ๋อ ก็ไม่ได้ดีใจนะคะก็รู้แหละว่าเขาก็รักลูกเราโดยที่แบบพร้อมจะใจกว้างไม่ว่าลูกเราจะผิดถูกน่ารักไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองเป็นลูกเป็นหลานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่ว่าสุดท้ายอะเราคิดว่าความเป็นพ่อแม่เราก็คือต้องสอนเขาแหละว่า
ต้อง ใช่
คือจริงๆแล้วการมางานอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่ามีเฉพาะเราเท่านั้นหรือว่าแฟนคลับที่รักหนูเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของคนจัดงานเราก็ต้องพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแหละ
อืม ใช่
อย่างนั้นพอมันเกิดการนี้พอกลับบ้านไปเราต้องมีการแบบว่าประชุมไหมว่างานหน้ามันจะต้องยังไงไหมหรือว่า
สุดท้ายก็ต้องสอน
มีพูดคุยไหมครับ
ก็คุยค่ะแต่ว่าก็จะแค่บอกว่าเออวันนี้ขอบคุณนะหนูมาช่วยหม่ามี้ทำงานแต่ว่าอีกนิดเดียวเองลูกถ้าหนูยิ้มนะหนูจะหล่อมากเลยเราจะพูดในลักษณะแบบนี้
ใช่ อา ปกติจะพูดแบบนั้นก็คือว่า คือแค่เขามาเรามาช่วยบ้านที่บ้านอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วแหละเออแล้วก็ที่เหลือก็คือเขาจะทำได้แบบอย่างที่ทุกคนต้องการอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบว่า
ใช่
ให้กำลังใจเขาอะว่าถ้าเกิดทำได้มันจะดีมากเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมนี้
ใช่
แล้วแล้ว
มากกว่า
feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างในแต่ละรอบ
เขาจะบอกว่าเขาจะทำแบบ
อ่ะฮะ
อะฮะ
น้องพี่อยากมา
ใช้คำว่าสัญญา
อ่ะฮะอย่างนี้
เขาจะอะฮะ
อ่ะฮะน้องพี่อยากมาทำงานกับมามีไหมอ่ะฮะ
โอ้โห พ่อแม่กอดคอกันนะคะ ร้อง <laughs>
ร้องไห้
ก็อย่างไรคนคาดบอกว่าถ้างานหน้าออก5คนอ่ะค่าเหนื่อยค่านมมันจะสูง
อ๋อมันสูงไหม
แต่7หลักอย่างเงี้ยตรงนี้รู้สึกยังไงล้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> เจ็ดหลักเหรอ โอ้
เออ
เออ
ไม่น่านะ
ไม่น่า
ต้องถามคุณผจกของเราซึ่งตอนนี้บินอยู่
เออ เยี่ยมหาย
<laughs> พี่เอ็มหายตอนนี้น้องเหมียวมา
จริงๆหลายคนมองว่าเราก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ค่าน้ำนมก็ค่อนข้างสูงตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเหมือนว่าถ้าต้องขนาดนั้นมันจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราแบบพี่ออยมองเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้รู้มองว่ายังไงนะคะคือไอ้สูงไม่สูงเงี้ยคือออยไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ มันก็คงจะมีเหตุผลที่ทางผู้จัดเขาตกตัดสินใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทางเราได้รับ
เลือก
brief มาเราก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถแหละอะไรที่แบบว่า ทำได้ช่วยได้หรือว่าทำให้มันแบบดีกว่าที่เขาคาดหวังได้ก็ยินดีที่จะทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงเรื่องงานก็คือพูดคุยกับเราได้
ใช่ใช่
แต่ก็คือคิวเราก็แน่นตลอด
ไม่แน่นค่ะยังจ้างได้อยู่
ยังได้ยังได้อยู่เหรอพี่
ยังได้อยู่ค่ะ
โอเค
เพราะอย่างเซ็ตแฟชั่นที่ผ่านมาที่เราถ่ายครอบครัวหลายคนวีดมากแฝดคนโตหล่อมากคือแค่อายุแค่นี้คือตั้งเป้าหล่อแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างหลาย
อ่า
จริงเหรอ
คนชมลูกเรา กับทรงผมทรงใหม่ด้วย
คือ
ตรงไหน อ๋อแพ้ตั้งนานแล้ว
แพ้แล้ว
<laughs>
<laughs> ยอมให้ลูก
เอาไป
จริงตอนไปถ่ายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับแค่ว่ามันเป็นงานถ่ายรูปของแบบครอบครัวทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
ก็อยากจะเก็บไว้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลูกสาวก็เพิ่งเริ่มเดินได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักดีช่วงนี้น่าจะถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าไป ก็ดีครับรู้สึกว่ามันเป็นทีมเป็นแบบว่าคือเก็บความน่ารักไว้กับตัวเราเองอ่ะก็
อืม
ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็ให้มาให้กำลังใจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคุณแม่รู้สึกไงว่าหลายคนชมว่าลูกเราหล่อ
อ่า
เราดีใจไหมหรือว่าเราเกิดความห่วงแล้วว่า
อ๋อ ลูกหล่อก็ต้องดีใจนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าลูกเราหล่อที่สุดในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเขาก็หน้าตาใช้ได้แหละหน้าตาใช้ได้ แต่ว่านิสัยเราก็ต้องดูด้วย <laughs> ใช่ไหม
เอา บอกให้ก่อนบอกให้แจ้งให้ทราบก่อน
บอกแจ้งให้ทราบก่อน
จะให้ทราบคืออย่างนี้
อย่าคาดหวัง
ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้
คือเราเขาเรียกว่าไงล่ะ คือสมมติในอนาคตลูกเราเขาแบบ อาจจะหล่อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
แต่เราต้องปลูกฝังข้างในเขาไงคือมันก็ต้องแบบควบคู่กันไปอะไรเงี้ยคือออยอยากให้ลูกเป็นคนน่ารักมากกว่าอยากให้เขาเป็นคนน่ารักอยากให้เขาเป็นคนแบบมีน้ำใจอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความหล่อ
แม่ห่วงมาแม่ห่วงมาเหมือนแม่คนอื่นเขาที่มีลูกชาย
ตอนนี้ยังไม่ไงเพราะเขายังเด็กเรายังอยู่ในอุ้งมือของเราอยู่
เคยจินตนาการ
แต่เขาพูดอยู่ตลอดนะเขาจะแบบพูดอยู่ตลอด
<laughs>
เคย
อะ
ว่าพูดว่า
จินตนาการไหมครับพี่ออย
เคย
เขาพูดอะไรพี่บีพี่ออยพูดอะไรบ้าง
พูดถึงอะไรแบบเวลาแบบอุ๊ยถ้าอีกหน่อยมีลูกสาว
ถ้ามีผู้
บ้านไหนมาแบบ
ลูกเราเอาแฟนเข้าบ้านล่ะ
เออเขาจะพูดอย่างเงี้ยเอาแฟนเข้าบ้านเนี่ย
ฉันก็คงจะแบบเธอดูสิดู
ดูแต่งตัวสิอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
สวยไหมอะไรอย่างงี้คงจะเมามอยเนาะแต่ว่าพอนึกไปนึกมาจริงๆอุ้ยถึงตอนนั้นฉันก็คือเอาตัวเข้าห้องน้ำให้รอดก่อน ก็คง60อะไรอย่างเงี้ย
ตอนสมัยเธอใส่ขาสั้นมาแม่เราก็มองกันแบบอุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
อ้าว อ้าว
แสดงว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกัน
เออ
เออ
แล้วเราก็แบบแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อแม่แซวด้วยเหรอไม่เคยรู้เลย
<laughs>
นึกถึง
อ่ะพี่บีมเมื่อเช้าเพิ่งลงรูปแบบว่าครบรอบค่ะเป็นรูปแบบรับวันเด็กแล้วก็ครบรอบด้วย
อ๋อ เออวันนี้มันเป็น
ครบรอบ
ที่เรา
วันที่แบบว่าครบรอบแต่งงานด้วยครับ
แต่งงาน
ก็จริงๆอยากจะลงอะไรให้มันซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หันไปมอง <laughs> ก็ซึ้งแหละก็รู้สึกว่าแบบเออชีวิตเราแบบเราโชคดีแหละที่เรามีคู่ชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กันมาตั้ง8ปีแล้วนะ
ทำไม่เป็น หมายถึงแต่งงานใช่ไหมโอเค
แต่งงาน
ซึ้งไหมครับพี่ออย พี่บีมตั้งใจขนาดนี้
จริงๆเขามี moment นี้ไหมหรือชมเราหรือว่าขอบคุณเราที่เกิดมาคู่กัน
ไม่มีมีตามที่เห็นตักสื่อนี่แหละค่ะ <chuckles>
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ตอนแรกว่าจะชวนไปกินคือปกติแล้วทุกปีพยายามจะไปแบบทานกันอะไรกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้มันมีงานมาพอดีชนกับวันเด็กพอดีก็เลยว่าเอาขนไปทั้งบ้านเลยแล้วกันอะไรอย่าง
เออ
ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
เงี้ยเออว่าเดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบ moment sweet แล้วกัน
เออจริงๆพี่ออยเคยคาดหวังไหมกับคำที่เมื่อกี้เหมือนที่บีมพูด
อืม คือถ้าสมมติว่าเขาชมเราก็คงดีใจหมายถึงว่าถ้าอยู่ดีๆก็แบบเออวันนี้เหนื่อยไหมหรือว่าเออเธอเก่งนะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังแต่เราก็รู้อยู่แหละว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือ เขาเรียกว่าไงดีล่ะคือเราทำเรารู้อะใครจะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไรแต่แบบเรามันทุ้มในใจเราเรารู้ว่าเราแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นเราเห็นเราเห็น
แต่
ปกติวันพิเศษ
เขาก็ชมว่าคู่ทุกข์คู่ยากแบบว่า
อา
ตอนที่เขาเขียนว่าคู่ทุกข์คู่ยากทำไมเธอไม่เขียนว่าคู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สม
<laughs>
นางบอก <chuckles> บอกว่า
ดูเหมือนมาใช้ดูเหมือนมาใช้คำ
ก็ดีนะไม่ใช่คำว่าคู่เวรคู่กรรม
โอ้ย
ตอนที่เราอ่านแสดงว่าเราอยากแก้
มันดูแบบว่า เฮ้ยเราแบบ
ทำไมดูเหนื่อยจัง <laughs> เออ
ฝ่าฟันด้วยกันมา
ไม่แต่คู่เราก็เหนื่อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาแต่งงานอีกเหมือนต้องฝ่าแต่ละด่านมา
มันดูเหนื่อย มันก็มีหลายเรื่องราวเพราะว่าเราคบกันมา13ปีก่อนที่จะแต่งใช่ไหมคะแล้วก็แต่งงานอีก8ปี
อืม
ผมก็นานเนาะเออก็มันก็จะผ่านทั้งแบบเรื่องที่แบบเรื่องหนักๆก็มีเนาะเพราะว่าเรา
อา
เจอกันมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมานาน <chuckles> แต่ก็ดีครับทุกครั้งที่แบบว่ามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ปกติวันครบรอบอย่างเงี้ยคู่เรามีของขวัญพิเศษอะไรให้กันไหม สำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยน้อย
น้อย ออยก็พยายามจะหาแต่ว่าออยก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบอะไรกลัวว่าสมมติซื้อมาแล้วไม่ชอบหรือว่าซื้อมาใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเสียได้ตังค์อีกอะไรเงี้ยเออหรือว่าใช่ก็เลยไม่ซื้อแล้วกัน
ไม่มีเลย
จบตรงนี้เลยเหรอ
จบตรงนี้
ให้พี่ออย
อ่ะแล้วพี่บีมก็ต้องซื้อให้พี่ออยอ่ะ
โอ้โฮผมรู้สึกวันเกิดก็ต้องให้นะวันแต่งงานครบรอบแต่งงานก็ต้องให้อีกใช่ไหมครับ
อ่า
เขาให้กันเธออย่าพูดอย่างนี้
เอออ๋อเขาให้กันเหรอ
เออเขาให้กัน
ก็คือพี่ออยก็ไม่ติด
โอเค
อย่างวาเลนไทน์อีกนะ
เหมือนกัน
ใช่
วันครบรอบเป็นแฟนก็ต้องให้อะไรอย่างงี้เปล่า
ตรุษจีนอีกนะแต่เขา
อย่างวาเลนไทน์
ตรุษจีนก็ต้องให้อย่าง
จะมาอีกนะ
ตรุษจีนทวง
เงี้ยเหรอ
เออ
แล้ว ตั้งแต่ปีใหม่ถามหาโบนัส
อ๋อ
ไม่มี ก็มาหวังตรงนี้แหละ
เนี่ยก็เธอก็พูดแบบนี้ดูสิเนี่ย
วันครบรอบ
บนเวทีเมื่อกี้เราก็เหนื่อยเหงื่อออกจะหมดแล้วเนี่ยแล้วเธอจะมากดดันอะไรเราอีกเรา
ใช่พี่ก็กดดันอีกแล้ว
เออ
ต้องแบบเป็น กระโถนของครอบครัวนี้
โอ้ย
<laughs>
ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโต
พี่ชายคนโต
ไม่แต่ถ้าถามเหมือนชาวบ้านทั่วไปเหมือนเคล็ดลับความลับที่ทำให้ยืดมาถึงขนาดเนี้ยมันต้องอยู่กันยังไงเพราะว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมสังคมมันเปลี่ยนไป
เอาสำหรับคู่เราเนาะคือ บางคนเขาจะบอกว่าออยกับบีมอะเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกออยอะ พี่ทีมา
พี่ที
เป็นอะไรลูกมาดูดึงกางเกงอะไรตรงนี้มาสวัสดีครับก่อน
อ้าว น้องพี เดี๋ยวนะพ่ออุ้ม น้องพีไม่อุ้มน้องพีไม่อุ้มได้
อ่ะพี่ทีสวัสดีครับ
อ่ะช็อต feel พ่อ
เอ้า
อ่ะ
เนี่ย
พี่ก่อน
โอเคอ่ะแล้วหนูมาทำไมล่ะเนี่ย ถึงไหนแล้วนะ
เคล็ดลับความรัก
น้องพี
อ๋อ
คู่เราเป็นเพื่อนกัน
อ่ะคนอื่นนะเขาชอบบอกว่า
หนูจะมาทำให้พ่อเครียดอีกเหรอลูก
ออยกับบีมอะเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกออยอะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูใจเย็นลูกแมว
ออยไม่เคย treat บีมเป็นเพื่อนเลยนะ
แม่โนโน
คือเพื่อนก็คือเพื่อนอันนี้คือแฟนคือสามี
ก็คือ
พ่ออุ้มจะได้ดูว่าทุกคนเป็นไงอะ
ดูกันเป็นแฟนสามี
ใช่คืออะไรที่แบบสนิทกันจนเป็นเพื่อนอะ
เสียงดังไหมตอนนี้
ไม่ทำแบบนั้น
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้ treat เขาเป็นเพื่อนฉะนั้นไอ้อะไรที่มันทำจนแบบเป็นเพื่อนกันเงี้ยออยก็เลยไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วก็ ยังมีความเกรงใจให้อยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะอะไรที่แบบควรพูดไม่ควรพูดอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ มันเหมือนอัตโนมัติอ่ะ
เด็ก อุ๊ย
แล้วก็เวลาจะพูดอะไรก็จะรักษาน้ำใจกัน
ก็คือเหมือนรู้เขารู้เราจากการอยู่ด้วยกันมานาน
คำว่า
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือบีมเขาก็เป็นคน soft ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเงียบก่อน
แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันอะไรที่มันแบบ
ให้แบบนี้เขาคุยก่อนแป๊บนึง
ทะเลาะกันแต่เรื่องแบบไร้สาระอ่ะ
เด็ก
เรื่องแบบอะไรที่มันจริงจังอะเราจะช่วยกัน
อ๋อ
น้องพีครับอ่ะไปลูก
น้องพีโนโนลูกอย่างนี้ไม่เอา
กลับ
โอเคไหม
สุดท้ายแล้ว
อ่ะไหน
พี่บีมล่ะพี่บีม
เคล็ดลับการครอง
ฮะ
เขา
เรือน
เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าเราเขารักและเคารพพี่
รักและเคารพ
ให้เกียรติ
ไม่แต่ดูสินะพี่บีมกังวลทั้งงานเลยวันนี้
<laughs>
ดูสีหน้าออกมากอ่ะ
เลิกได้แล้วเลิกกังวลเลิกกังวล
โอเคโอเค
relax ค่ะพี่
สุดท้ายแล้ว
คือออยก็เป็นอย่างที่เขาเป็นอ่ะมาตลอดแล้วก็ เขาเป็นคนที่แบบคอย support ได้อย่างดีแล้วก็คอยแบบให้กำลังใจเราเวลาที่แบบว่าเราแบบเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเขาจะถามแล้วเขาก็จะให้แนวคิดอะไรดีๆที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับจริงๆคู่เราก็ support กันไปมาอยู่แล้วเรามองหน้ากันเราก็แทบจะรู้ว่าอีกคนหนึ่งคิดอะไรยังไงครับผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีในการที่แบบว่า คือสุดท้ายมันคืออยู่ที่เอาใจเขามาใส่ใจเราแหละว่าแล้วก็พยายามประคับประคองคู่ของเราไปอย่างนั้นนะครับ
อืม